หนุ่มเขมรเดือด นั่งอยู่ดีๆ ก็มีคนไปถามเขาว่า น้องเป็นคนต่างด้าวเหรอ เขาไม่ชอบคำนี้มากๆเลย แล้วก็ไม่พอใจที่อยู่ดีๆ มีคนไปหาว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวเทียม ฝากเอาไว้ให้คิด สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู้ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel นะคะ หนุ่มเขมรเดือดมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบคำว่าต่างด้าวคำว่าต่างด้าวเนี่ยในความคิดของหนุ่มเขมรเขาหมายถึงมนุษย์ต่างดาว เขาบอกว่าฝากไว้ให้คิดด้วยก่อนที่จะมาเรียกเขาว่าคนต่างด้าวนะคะ ทีเนี้ยหลายๆคนเขาก็เลยมองคิดว่าเอ๊ะงง เพราะคำว่าต่างด้าวกับมนุษย์ต่างดาว มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเนาะอ่ะเราไปดูคลิปนี้กันก่อนนะคะว่าหนุ่มเขมรคนนี้เขาพูดถึงอะไร
เมื่อเช้านะครับ มีพี่คนหนึ่งถามผมว่า น้องน้องเป็นต่างดาวใช่ไหม อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแกล้งโง่หรือว่าเขาโง่จริงๆ ผมนั่งบนมอไซค์อยู่เฉยๆก็เขาเขาก็มาถามว่าเอ้ยน้องเป็นต่างดาวใช่ไหม อันนี้จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเป็นต่างดาวจริงๆอะครับ มันไม่ได้นั่งบนมอไซค์ให้พี่ถามหรอก แค่มันเห็นคนมันก็หนีไปแล้วอ่ะต่างดาวอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้นั่งมอไซค์ด้วยมันนั่งดาวเทียม เข้าใจไหมคำว่าดาวเทียมอ่ะเข้าใจป่ะ เออ ต่างดาวมันไม่ใช่คนมันเป็นเอเลียนฝากไว้ให้คิด ไอคนที่ชอบเรียกเขาว่าต่างดาวอ่ะ คิดเอาเองละกัน ถ้าคนไปอยู่ประเทศเขาแล้วเขาเรียกคนว่าต่างดาวคนจะรู้สึกยังไง
นี่แหละครับทุกคนนี่คือความรู้สึกของหนุ่มเขมรคนนี้
คิดไว้ด้วยนะสมองอ่ะ
เป็นยังไงคะ ฟังกันไปแล้วเนาะ หนุ่มเขมรคนนี้เขามีความคิดที่ว่าคำว่าต่างด้าวเนี่ยเขาหมายถึงเอเลี่ยนที่เป็นมนุษย์ต่างดาวนะคะ คือเขาคิดว่า คนที่เรียกเขาว่าต่างด้าวเนี่ยเปรียบเทียบเขาเป็นพวกเอเลี่ยนอะไรทำนองนี้นะ ในความคิดของเขานะคะ ที่เขาบอกว่า ถ้าเป็นเอเลี่ยนที่จะมานั่งอยู่บนรถแบบรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เหรอป่านนี้เขาหนีไปนานแล้วเขาว่างั้นโอ้โห ถ้าเป็นพวกเอเลี่ยนจริงๆมีแต่คนเขาอยากจะเจอนะคะ ไม่มีใครเขาวิ่งหนีหรอกเนาะ อยากจะหัวเราะเนาะ แต่อย่าไปหัวเราะเขาเลยเนาะนะคะ ฟังก็รู้เนาะว่าเขามีการศึกษาแค่ไหนนะคะ หนุ่มเขมรคนนี้เขาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะ แล้วทีเนี้ย เขาก็ ทำงานอยู่จนเขาพูดภาษาได้พอรู้เรื่องแล้วอ่ะนะคะแต่ทีเนี้ยก็มีคนคนหนึ่งไปถามเขาว่าอ่าน้องเป็นต่างด้าวเหรอเขาก็พูดอย่างนี้เนาะทีเนี้ยไอ้คำว่าต่างด้าวที่เขาเข้าไปถามแบบนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะ แยกแยะใครได้ว่าเป็นคนไทยคนลาวเขมรหรือว่าพม่าเพราะว่า ทุกคนหน้าตาคล้ายๆกันหมดคือชาวเอเชียนะคะหน้าตาจะคล้ายๆกัน กรรมพันธุ์ก็คือคนเอเชียนะคะแต่ทีเนี้ย เขาก็แค่ไปถามว่าน้องเป็นคนต่างด้าวเหรอคือเขาก็อยากจะรู้ว่าน้องมาจากไหนอะไรทำนองนี้แหละนะคะแต่ทีเนี้ยหนุ่มเขมรคนนี้เขาก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาว่ามาเรียกเขาว่าต่างด้าวนั่นแหละหนุ่มเขมรเขาเข้าใจผิดเขาคิดว่าไปเรียกเขาว่าพวกเอเลี่ยนเป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรทำนองนี้ตามที่ในคลิปเขาพูดไปเราก็ได้ยินไปแล้วเนาะนะคะ ทำไมเนาะทำไมหลายๆคนถึง ถึงกับแบบว่า น้อยเนื้อต่ำใจกับคำที่ว่าต่างด้าวคำว่าต่างด้าวเนี่ย เราไม่ได้ดูถูกเหยียบหยามคนในชาติใดชาติหนึ่งนะคะคำว่าต่างด้าวเนี่ยถ้าเราเข้าไปอยู่ในประเทศไหนๆก็ตามที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศ เขาจะเรียกเราว่าต่างด้าวคือคนที่มาจากถิ่นอื่นนะคะ เขาเรียกใช้แทนว่าคนที่มาจากถิ่นอื่นไม่ใช่คนในถิ่นฐานบ้านนี้ นะคะ แล้วทีเนี้ย มันเป็นคำพูดศัพท์ของภาษาทางราชการนะคะมันไม่ใช่ภาษาเหยียดหรือว่าภาษาดูถูกดูแคลนกัน เข้าใจกันใหม่นะคะแบบเนี้ยมีเรื่องแบบเนี้ยป้าเดือนเคยพูดมาหลายคลิปแล้วนะคะหลายคลิปเลยเนาะแต่ทีเนี้ยหลายๆคนก็ไม่เข้าใจคำว่าต่างด้าวนะคะกับต่างชาติหมายความแตกความหมายแตกต่างกันอย่างไรเนาะ ทีนี้ อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า เรา เข้าไปทำงานในประเทศนั้นๆที่ไม่ใช่ประเทศของเราเองนะคะ แต่ถ้าเรายังถือสาคำว่าต่างด้าวอยู่เราจะอยู่อย่างไม่มีความสุขเลยนะคะอย่าไปถือสากับคำว่าต่างด้าวเพราะคำว่าต่างด้าวเขาไม่ได้ดูถูกหรือว่าดูแคลนเราเหยียบย่ำเรานะคะอย่างที่ป้าเดือนพูดไปเมื่อกี้เป็นภาษาทางราชการที่จะใช้เป็นคำเรียกของคนที่ไม่ได้อยู่ในประเทศนั้นเป็นคนต่างด้าวคือคนต่างถิ่นนั่นเองนะคะจงเข้าใจใหม่เนาะนะคะไม่ได้ไปดูถูกหรือว่าเหยียบย่ำใครทั้งสิ้นอย่าเข้าใจผิดแล้วก็อย่าคิดว่า เราไปอยู่ประเทศบ้านอื่นเขาเจ้าของประเทศเขาจะดูถูกดูแคลนเราเพราะเหยียบย่ำเราเห็นเรามาอยู่บ้านเมืองของเขาเห็นเราต่ำต้อยอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะคะอันนี้มันไม่ใช่เลยอย่าไปคิดยาวไกลไปขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนตรงนั้นเลยเข้าใจผิดกันเอง คนหลายๆคนเข้าใจผิดคำว่าต่างด้าวนะคะทีเนี้ยหนุ่มคนนี้เนี่ยเขา เข้าใจผิดกระทั่งว่าคำว่าต่างด้าวเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรียกว่าคนต่างถิ่นแต่กลับไปเรียกคนที่เป็นเอเลี่ยนที่เป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างนี้นะคะโอ้โห มากไปขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฝันไปไกลคิดไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาไม่ลงมาให้ใครเห็นหรอกในโลกนี้ยังไม่มีใครเห็นหน้าเขาเลยมนุษย์ต่างดาวที่เป็นเอเลี่ยนอะไรที่อยู่ดาวเทียมอะไรที่เขาเข้าใจผิดกันว่ามีอยู่ในโลกนี้นะคะป้าเดือนเองก็ไม่เคยเห็นนะคะบอกตรงๆว่าไม่เคยเห็นเขาจริงๆนะคะแต่ก็อยากจะเห็นเหมือนกันเนาะนะคะถ้ามีจริงนะคะ อย่าไปคิดไกลถึงขนาดนั้นคำว่าต่างดาวกับเอต่างดาวเนี่ยมัน ต่างกันเลยนะคะมันคนละเรื่องมันไม่ได้เรื่องเดียวกันมันคนละเรื่อง คิดใหม่นะคะแต่ทีเนี้ยเราก็รู้เนาะดูคำพูดคำจาของเขาแล้วเนี่ยก็เหมือนว่าเขาเรียนมาน้อยเหลือเกินเนาะนะคะ เขาเอาความฉลาดมาน้อยมากเลยคนอื่นได้ยินก็คงจะนึกขำแบบนี้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นป้าเดือนเนี่ยป้าเดือนก็อยู่ต่างประเทศนะคะป้าเดือนก็เป็นคนต่างด้าวนะคะ ป้าเดือนไม่ได้ป้าเดือนเป็นคนไทยแต่ป้าเดือนอยู่ต่างประเทศแต่ทีเนี้ย เพื่อนของป้าเดือนก็เป็นคนชาวประเทศนี้นะคะแต่ทีเนี้ยเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย ป้าเดือนจะพูดทันทีว่าฉันเป็นคนต่างด้าวนะ ฉันไม่รู้เรื่องทำนองเรื่องราวอะไรของบ้านของเธอหรอกเราจะพูดออกตัวก่อนอยู่ตลอดเวลาแล้วทีเนี้ย มันก็จะทำให้เรากับเพื่อนคน ประเทศนั้นๆเข้าใจในความคิดของเราว่าเราไม่ได้ถือตัวว่าเราไม่ได้ หมายความคำว่าต่างด้าวนั้นผิดนะคะทีนี้เขาก็จะคิดว่าเราเนี่ยอยู่ด้วยกันกับเขาได้ ทุกคนอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าเราต้องรู้ตัวของเราเองว่าเราเป็นใครมาจากไหนแต่แค่เอาคำพูดเล็กๆน้อยๆมาพูดแค่นี้ก็ยังสะกิดใจแล้ว แล้วเราจะอยู่กับคนกลุ่มนั้นกับเขาได้อย่างไรอยู่อย่างเป็นสุขได้อย่างไรเราจะหนีเรื่องนี้ไม่ได้เราจะวิ่งไปไหนมันก็ไม่พ้นเพราะว่าเรามาอยู่ในประเทศของเขาคำว่าต่างด้าว มันไม่ได้เรียกเป็นคำจิกกะโหลกหรืออันฟังจากหนุ่มเขมรคนนี้พูดแล้วเนี่ยเขาเข้าใจผิดถนัดเลยนะคะเขาไม่เข้าใจคำว่าต่างด้าวเราต้องอยู่อย่างมีความสุขและเราก็ต้องอยู่ให้ได้ ถ้าเราคิดจะอยู่บ้านเขาเมืองเขานะคะอย่าเอาคำพูดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมาใส่ใจเพราะว่าคนที่จะอยู่ไม่ได้คนที่จะเจ็บช้ำไปก็คือตัวเราเองฝากให้คิดหลายๆคนนะคะว่า เราไปอยู่บ้านเขาเมืองเขาอย่าคิดว่า เขาเหยียบย่ำเรามันไม่ได้เป็นคำพูดจิกกะโหลกหรือว่าเป็นคำพูดที่เหยียดหยามนะคะ Pa Duern พูดคำแรงไปหน่อยนอกนะคะแต่ก็อยากจะให้เข้าใจนะคะ ต้องคำนึงอยู่ตลอดเวลานะคะว่า เราจะต้องอยู่กับคนนั้นๆให้ได้เพราะว่าเรามาทำงานในประเทศของเขาเราจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเราจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์กับคนรอบข้างของเราเราอย่าไปถือตัวหรือว่าเราอย่าเอาคำพูดเล็กๆน้อยๆเอามาพูดใส่ใจเราให้เป็น ความคิดหรือว่าเป็นแง่ลบในใจของเราเองนะคะคนอื่นนะเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่ถ้าเรามัวเอาคำเล็กคำน้อยอย่างเงี้ยเอามาพูดอยู่คนที่เดือดร้อนคนที่ไม่มีความสุขก็คือตัวเราเอง Pa Duern ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยถึงแม้ว่า Pa Duern จะมาอยู่ต่างประเทศนะคะอยู่ร่วมกับฝรั่งนะคะเอาง่ายๆก็คือ Pa Duern มาอยู่ร่วมกับฝรั่งบางประเทศเขาจะดูแคลนคนต่างชาติมากแต่ Pa Duern ก็เข้ากับเขาได้ดีเพราะ Pa Duern รู้ว่าเราเป็นคนต่างด้าวไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวที่อยู่บนดาวเทียมบนฟ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Pa Duern ด้วยนะคะ